ครับ วันนี้เฮามาแต่งค่าวของกิ๋นคนเมืองต่อนะครับ ยังมีแถมนักนะครับ ของกิ๋นคนเมืองนะครับ ได้ไปอยู่เถิงบทตี้ 7 บาทตี้ 2 แล้วนะครับ ก็คือ แก๋งบ่าฟัก มักเอาขันขัน ใส่ไก่ปะจัน กู้ถูกกู้ท้องนะครับ มันต้องแก๋งบ่าฟัก มันต้องใส่ไก่นะครับ อันนี้คือบาทก้อมนะครับ ต่อไปก็คือบาทสลัดขึ้นนะครับ สลัดขึ้นเสียงตรีนะครับ เอามาต่อมาแต่งเลยนะครับ ยำหนังหมู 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 หมูเสียงจัตวา หันก่อครับ ก็ได้สองเสียงนะครับ ก็คือเสียงจัตวานี่จะเพราะที่สุด คือสามารถเอื้อนได้นะครับ บางครั้งก็เอามาเอื้อนได้นะครับ ดูเหมือน ดูเหมือนนะฮะ ทีนี้ก็ท่องนะครับ ท่องเสียงโทพิเศษนะครับ เพราะฉะนั้นก็มาสัมผัสกับต๊ายวรรคตี้ 2 ของบาทสลัดขึ้นนี่ก็ต้องเสียงโทพิเศษนะครับ ดูเหมือน เกิก เกิกก้อง เกิกก้อง ก้อง ก้องท่อง หันก่อครับ มันไปด้วยกั๋นได้นะครับ ก้องท่อง หันก่อครับ ถ้าเฮาเอาน้องมา มันเสียงตรีอะน้องนะครับ มันก็สัมผัสสระได้นะครับ แต่มันบ่สัมผัสสระเสียงนะครับ แต่ว่าบ่ใจ้ว่าบ่ได้นะครับ ถ้าสมมติว่าเป๋นค่าวตี้เฮาบ่สติ๊ก ฉันทลักษณ์นะครับ แบบนี้นะครับ แบบนี้คือฉันทลักษณ์แบบโบราณนะครับ ก็คืออยู่ในค่าวหงส์หินและค่าวสี่บทนะครับ แต่ถ้าสมมติว่าเฮาจะเอาแบบนั้นมันก็ได้นะครับ มันก็จะแป๋งเป๋นค่าวประยุกต์ไปนะครับ ก็สุดแล้วแต่จะชอบแต่งนะครับ มันบ่มีก๋ำหนดกฎเกณฑ์อะหยังมากมายนะครับ โอเคนะครับ ต่อไปนี่ท้ายวรรคตี้ 3 นี่ จะต้องลงด้วยเสียงสามัญนะครับ ในโบราณนั้นเปิ้นยังบ่มีสัมผัสเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ เปิ้นบ่เน้นสัมผัส เปิ้นเน้นเสียงสามัญนะครับ เพื่อขับขานจ๊อย คือสัมผัสแบบเนื้อเรื่องอะนะครับ แต่สมัยนี้เอาหื้อสัมผัสน้อยๆ นะครับ เข้าแคบ เข้าแคบ ได้ยินเสียงแคบแล้วมันตั๋วคะนะครับ เข้าแคบหนังปอง หนังปองนะครับ ปองเสียงสามัญใจ๊ตั๋วปะนะครับ หนังปองนะฮะ หนังงัวนะครับ หนังงัว เปิ้นเอามาแป๋งแคบนะครับ มันก็เรียกว่าหนังปองนะครับ หนังหมูเอามาแป๋งแคบ มันก็เปิ้นฮ้องว่าแคบหมูนะครับ ทีนี้ละสองเสียงสุดท้ายนะครับ เอกตรีจะดีที่สุดนะครับ เอกตรีจะดีที่สุดนะ หรือบ่มีก็เสียงอื่นได้นะครับ แบบตรงไอ้รองสุดท้ายเนี่ยนะครับ ทีนี้ปะ ปะเลอนะครับ ปะเลอ เฮานึกจะเขียนนี่ เฮาก็จะต้องดูนะครับว่า ปะเลอเนี่ย สระเออมันมีก่อครับ ตี้เฮาเขียนผ่านๆ มานะ เฮาต้องไปตรวจผ่อนะครับ บ่ควรจะเอาซ้ำกั๋นนะครับ หันก่อครับ มันมีเนออยู่นะฮะ สระเออ มันก็จะ เวลามันเนอ มันก็จะสัมผัสสระเออ สระเอออย่างเงี้ยนะ เพื่อความหื้อเห็นว่า อ๋อ ผู้แต่งนี่มีความละเอียดในกว่าก๋านใจ๊กำนะครับ ใจ๊กำตี้บ่ซ้ำนะครับ เฮาก็เปลี่ยนมาเป๋นปะเลอะเนี่ยครับ ปะเลอะกับปะเลอะก็ได้นะครับ ปะเลอะเสียงตรีสั้นมันก็ต่ำลงมาหน่อยนะ ประมาณเท่ากับเสียงโทพิเศษนะ แต่ก็นับว่าเป๋นเสียงตรีนะครับ ปะเลอะนะครับ หันก่อครับ เฮาใจ๊กำปะเลอะเอา ปะเลอะ ปะเลอะกับปะเลอมันก็ปอๆ กั๋นนะครับ เอายำมาปริวรรตเป๋นภาษาปริวรรตแบบตี้สองเลยนะครับ ยำก็คือก๋านยืมเอาอักษรไทยมาปรับเทียบหื้อเป๋นอักษรล้านนานะครับ ยำนะครับ ยืมตั๋วยอยักษ์เนี่ยมาเป๋นตั๋วยะนะครับ เมื่อยืมตั๋วยอยักษ์มาเป๋นตั๋วยะ ก็อ่านว่ายำนะครับ อย่างอี้นะครับ ยอยักษ์โดดๆ อย่างอี้นะครับ หนัง ยำหนังหมู ยำหนังหมู ดูเหมือน เกิก เกิก เกิกก้อง เกิกก้อง ข้าวแคบ แคบมีตั๋วคะนะครับ ยืมตั๋วคอคนมาเป๋นตั๋วคะนะครับ แคบ ข้าวแคบหนัง หนังปองนะ ยืมตั๋วปะนะครับ มา ตั๋วปะนี่ยืมเอาตั๋วพอพานนะครับ มาปรับเทียบเป๋นนะครับ หนังปอง ป่า ปะเลอะ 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 ในก๋านเขียนสระเอะเนี่ยนะครับ หันก่อครับ เวลาเฮาปริวรรตภาษาปะเลอะเนี่ย เฮาก็เขียนแบบไทยนะครับ หันก่อ เลอะนะครับ มา เฮาบ่ต้องเอาไม้กินี่มาแล้วครับ มา บ่ต้องเอาไม้กิมาครับ หันก่อครับ ก๋านปริวรรตนะ เฮาก็ใจ๊วิธีผสมผสานไทยกับล้านนานะครับ ทีนี้มาเป๋นภาษาปริวรรตแบบตี้สามแล้วนะครับ คือก๋านตี้เอาภาษาไทยมาเขียน สะกดเขียนต๋ามกำอู้ภาษาล้านนาตี้ตังบนปู้นนะครับ ยำนะครับ ยำ ยำ อันตั๋วชุดยอยักษ์นี่เหมือนกั๋นนะครับ เอายืมก็ใจ๊ชุดเดียวกั๋นนะ คือตั๋วยอยักษ์โดดๆ นี่คือตั๋วยะนะครับ มา ถ้าเป๋นอย ก็หื้อเป๋นอ่านยอยักษ์ไทยนะครับ ตั๋วยอหญิงก็อ่านเป๋นยะนะครับ มาก็ยอยักษ์ไทยนะครับ มา หนัง หนังหมู อันตี้มันเหมือนกั๋นก็แล้วไปนะครับ ยำหนังหมู ดูเหมือน ดูเหมือนเกิก เกิก เกิกก้อง ทีนี้ล่ะ ตั๋วเจ้าปัญหานะครับ ในภาษาล้านนานั้นนะฮะ ตั๋วกะเปิ้นโดนไม้โทขอจ๊างเนี่ยนะครับ มา เปิ้นอ่านออกเสียงโทพิเศษนะครับ ก้องนะครับ มา ในภาษาปริวรรตแบบตี้สองนี่ยืมเอาตั๋วกอไก่มาเป๋นเทียบหื้อเป๋นตั๋วกะนี่นะครับ อันนี้คือไม้ขอจ๊างนะครับ ยืมไม้โทมาเป๋นไม้ขอจ๊างนะครับ หน้าต๋ามันเป๋นไทยบ่ดายนะครับ แต่ไส้ในมันเป๋นอักษรล้านนานะครับ อ่านว่าก้อง ตวยกั๋นบนๆ ว่านะครับ ในภาษาปริวรรตแบบตี้สามนี้นะครับ เอาภาษาไทยมาเขียนนะครับ สะกดแบบภาษาไทยนะ อ่านก็ต้องแบบภาษาไทยนะครับ มา ไม่ใช่ว่าสะกดแบบภาษาไทย เขียนแบบภาษาไทย อ่านแบบเมืองนี่ไม่ใช่นะครับ เฮาเขียนแบบอี้เพื่อจุดประสงค์เพื่อหื้อคนไทยอ่านนะครับ คนไทย คนฝรั่งมังค่า หรือคนเมืองตี้บ่ฮู้ภาษาล้านนานะอ่านนะครับ เพราะฉะนั้น คนไทยเปิ้นก็อ่านว่าเกิกก้องนะครับ เกิกก้อง มันจะหื้อมันเป๋นก้องตังบนปู้นน่ะ เกิกก้อง อี้มันบ่เป๋นไปบ่ได้นะครับ คนไทยเปิ้นบ่อ่านนะครับ คนไทยเปิ้นอ่านว่าเกิกก้องนะครับ เพราะฉะนั้น เปิ้นบ่มีวรรณยุกต์โทพิเศษมาหื้อนะ ภาษาไทยนะครับ เพราะฉะนั้นต้องดัดแปลงตั๋วนี้นะครับ ในส่วนตั๋วของผมได้เอาจุดประดับไว้อย่างอี้นะครับ เพื่อหื้อฮู้ไว้ว่า อ๋อ กำตี้มีจุดประดับไม้โทนี่ ต้องอ่านออกเสียงโทพิเศษนะครับ บังคับหื้อคนไทยอ่านนะครับ บังคับหื้อฝรั่งมังค่า หรือคนเมืองตี้บ่ฮู้ภาษาล้านนาเนี่ย อ่านว่าเกิกก้องนะครับ กำนี้นะครับ เกิกก้องนะครับ เสียงโทแหว่งปุ้น ผมเกยหันคนอื่นเปิ้นใจ๊ตั๋วเอียงนะครับ ก็บ่มีปัญหานะครับ หรือจะใจ๊ตั๋วหนา หรือขีดเส้นใต้ก็สุดแล้วแต่นะครับ แต่ขอหื้อตังลุ่มว่ามีคอมเมนต์ไว้ว่า อ๋อ กำลักษณะนี้ ขอหื้ออ่านออกเสียงโทพิเศษนะครับ กำอื่นๆ บ่ต้องไปยุ่งเปิ้นนะครับ สะกดไปต๋ามเสียงเลยนะครับ ได้กู้เสียงเลยนะครับ ในเอาภาษาไทยมาสะกดนะครับ ต่อไปเลยนะ เข้า เสียงโทพิเศษอะไร หันก่อครับ เข้า อันนี้คนไทยเปิ้นก็อ่านว่าเข้านะครับ ใส่จุดเข้าไป เข้า หันก่อครับ แคบ ได้ยินเสียงแคบแล้วมันต้องเอาคอควายมาเขียนนะครับ คนไทยเปิ้นก็เขียนอย่างนี้แหละครับ เอาคอควายเขียนนะ แคบนะครับ แคบหนัง อันนี้หนัง หนังปอง ปองนะครับ ได้ยินเสียงปอง ปอปลานะครับ ต้องใจ๊ปอปลา ปอง ข้าวแคบหนังปอง ปลา ปลาเลอะ เลอะนี่มันก็เหมือนกั๋นนะครับ มันเสียงเหมือนกั๋นกับปลาเลอะ หันก่อครับ ได้แล้วนะครับ เอาไปต่อนะครับ เป๋นจบบทตี้ 7 แล้วนะครับ คือบาทตี้ 3 นะครับ หันก่อครับ หันก่อครับ ได้ยาวนักแกเหมือนกั๋นนะ เจ็ดบทแล้วนะครับ ของกิ๋นคนเมือง เครื่องครัวพรั่งพร้อม ยายแขวดแวดอ้อม ยอมใจ๋ไขว้เขว เริ่มจากน้ำพริกหนุ่มลืออีเก๋ เปิดถุงเตเอาข้าวนึ่งจิ้ม แป๋งออกคาล็อกกีบสวักดุ้มดิ้ม แคบหมูจวนจิมกุบกุบ ไส้อั่วแอมแกมหน่อไม้ซุป แก๋งบ่าค่อนก้อมลำดี คั่วถั่วเน่าเมอะต้มเปอะหัวปี๋ คั่วแคมากมีสูสีจิ้นปิ้ง แก๋งฮังเลว้าเวขำกิ้ง แม่ย่าแม่ญิงหลีกเว้น แก๋งเห็ดลมลงงมกีบเก๊น เอี้ยงแก๋งผักเสี้ยวฝายฝอน น้ำแก๋งหีบสดบ่หมดต้องถอน อิ่มแล้วขอนอนเติกปุ่มสักหน้อย มื้อแลงลาบควายบ่วายสับก้อยแค่ซอยๆ แจ่วคุก ลางเตื้อลาบลอเอาหมูอั่วสุก นุกนุกดีดเด้งนวลมือ พ่องคั่วดนเซย เยาะเย้ยว่าบือ คนเมืองลือกิ๋นดิบบ่ได้ ดีขมเลิงแล้วบ่แก้วปุ่มไส้ อั่วครัวในเพี้ยแม้ม เลือดแดงๆ แต่งเติมคักแค้มสดหีบลู่ๆ นวลคอ แก๋งออกป๊าว ปาน้ำลายสอ ทอดหมูยอมาแอมเคียงข้าง กิ๋นเจเป๋นหลักยอดผักดอกตั้ง จิ้มน้ำพริกข่าจิ้มเนอ นึ่งเห็ดนางฟ้าปอมปาอย่าเผลอ มีเหลือนักเออเอาแป๋งเห็ดส้ม ตำบะเขืออ้อยเจือไข่ต้ม งวงจ๊างควานงมเลื่อมแกวด เหยาะน้ำป๋าผ่าใส่แพ็ดๆ ก็ปอก้อมแก้มไปวันๆ แก๋งบะฟักมักเอาขันๆ ใส่ไก่ปะจัน กู้ถูกกู้ท้อง ยำหนังหมูดูเหมือนเกิกก้อง ข้าวแคบหนังปองป่าเลอะ นะครับ วันพรุ่งนี้จะขึ้นบทที่ 8 แล้วนะครับ